คูลดาวน์ฉันเร็วกว่า100ล้านจุด บทที่ 148 การมาเยือนของวิกเตอร์ ในเมื่อพวกเขาต่างก็ค้นหาอย่างร้อนแรง ทำไมตัวเองถึงไม่เคยได้ยินว่ามีเหตุการณ์ใหญ่เช่นนี้มาก่อนในชีวิตที่แล้ว เป็นไปได้ไหมที่จะจำผิด คิ้วของมู่เฉินกระตุกและเขาดูงงงวย ในเวลานี้โทรศัพท์ดังขึ้น เป็นพี่สาวของเขาที่โทรมา เมื่อรับโทรศัพท์เสียงที่อ่อนโยนของพี่สาวดังมาจากฝั่งตรงข้าม เฉินเฉิน คุณยุ่งอยู่หรือเปล่า ไม่ มีอะไรหรือเปล่า มู่เฉินถามกลับ ฉันหมายถึงในเกมคุณยุ่งอยู่หรือเปล่า ยาย่าไปซื้อแผนที่ขุมทรัพย์จากบ้านแลกเปลี่ยน คิดไปเมืองสีสันยามราตรีเพื่อล่าขุมทรัพย์ พวกเราไปด้วยกันไหม พี่สาวพูดด้วยน้ำเสียงกระฉับกระเฉง เมืองสีสันยามราตรี ใช่ สมบัติในตำนานของราชันตราประทับโลหิต ฉันได้ยินมาว่ามีสิ่งประดิษฐ์อยู่ในขุมทรัพย์ คุณอยากไปด้วยกันไหม มู่เฉินยิ้มพูดว่า ไม่ ฉันติดภารกิจสำคัญมาก ปลีกตัวไปไม่ได้ ไม่เป็นไร bye bye อย่าลืมดูแลตัวเอง ทานอาหารให้ตรงเวลา หลังจากวางสาย มู่เฉินมีสีหน้าเฉยเมย หลังจากรอสักพักอาหารที่สั่งก็มาถึง ซ่งเจียออกจากเกม ทั้งสองกำลังรับประทานอาหารเช้า ซ่งเจียถามเขาว่า พี่มู่เฉิน คุณรู้จักขุมทรัพย์ราชันตราประทับโลหิตหรือไม่2 วันมานี้กลายเป็นประเด็นร้อน เพื่อนร่วมชั้นชวนฉันไปล่าสมบัติ พี่มู่เฉินอยากมากับเราไหม มู่เฉินส่ายศีรษะ ฉันกำลังทำภารกิจสำคัญและไม่มีเวลา ได้ยินมาว่า ถ้าอยากไปเมืองสีสันยามราตรีต้องมีผู้เล่นหรือ NPC ที่เป็นหัวขโมยพาไป นี่เป็นสถานที่แปลกประหลาดจริงๆ ใช่ แปลกประหลาดมาก มู่เฉินพึมพำ หลังอาหารเช้า มู่เฉินก็เข้าไปเล่นเกมต่อ ซ่งเจียก็ออกไปข้างนอก วันนี้เป็นวันเสาร์ เธอนัดกับเพื่อนร่วมชั้นไปช้อปปิ้งและซื้อเสื้อผ้าด้วยกัน เข้าสู่ระบบเกม ร่างของมู่เฉินปรากฏขึ้นในห้องพักของโรงแรมบนชั้นสองของโรงเตี๊ยมเมืองสีสันยามราตรี ในเวลาเดียวกัน มู่เฉินดูเหมือนจะสัมผัสได้ถึงบางอย่างที่อยู่ข้างหลังเขา เขามองกลับไป เห็นวิกเตอร์นั่งอยู่ข้างเตียง ถือมีดสั้นสองเล่มมองมาที่เขาอย่างเงียบๆ สีหน้าของวิกเตอร์ดูจืดชืดและไม่แยแสเหมือนท่อนไม้ที่น่าเบื่อ เมื่อมองดูเขา ดูเหมือนว่ากำลังรอตนเองเป็นเวลานาน มู่เฉินไม่แปลกใจที่เห็นวิกเตอร์ ตนเองเปิดเผยเรื่องราวให้ผู้อาวุโสไพเออร์ เขาเป็นผู้อาวุโสของสหภาพหัวขโมย อยู่ข้างเดียวกับวิกเตอร์ ดังนั้นไพเออร์จะรายงานเรื่องนี้ให้วิกเตอร์ทราบ มู่เฉินหันกลับมาทักทายเบาๆ อรุณสวัสดิ์ประธาน วิกเตอร์ตอบอย่างสุภาพเช่นกัน อรุณสวัสดิ์ ทั้งสองเงียบเป็นเวลานานและมู่เฉินก็ถามขึ้นก่อน คุณมาหาฉันใช่ไหม เป็นเพราะภรรยาของพอลหรือเปล่า วิกเตอร์พยักหน้าแต่ยังไม่พูด ห้องตกอยู่ในความเงียบที่น่าอึดอัดอีกครั้ง มาแชนพูดถูก วิกเตอร์เหมือนนักฆ่ามาก ยิ่งกว่านักฆ่าตัวจริงเสียอีก ลัทธิแห่งความเงียบทำให้นักฆ่าหลายคนตัดลิ้นของตนเองโดยไม่ปริปากบ่น ปฏิบัติตามกฎแห่งเทพด้วยร่างกายของตนเอง ลิ้นของวิกเตอร์ไม่ได้ถูกตัด แต่ตอนนี้ก็เหมือนกับถูกตัดลิ้นไป มัวแต่ยืนจ้องกันแบบนี้ก็ไม่ได้เรื่องอะไร ต้องมีคนเอ่ยปากพูดก่อน ต้องพูดให้ตรงประเด็น มู่เฉินถามตรงๆว่า ลูเซียอยู่ที่ไหน สหภาพหัวขโมย วิกเตอร์พูด คุณกักขังเธอ มู่เฉินถามอีกครั้ง ใช่ วิกเตอร์ตอบ มู่เฉินพูดด้วยเสียงทุ้ม ทำไม เธอถูกอาคม เธอฆ่าประธานคนเก่า เธอต้องการฆ่าคนมากกว่านี้ ฉันจึงต้องหยุดเธอและขังเธอไว้ วิกเตอร์พูดเบาๆ แล้วใครเป็นคนฆ่านักผจญภัยที่พอจ้างมา มู่เฉินถามอีกครั้ง ฉันเอง ทำไมคุณถึงฆ่าพวกเขา วิกเตอร์พูด ฉันบอกความจริงกับพวกเขา แต่พวกเขาไม่เชื่อ พวกเขายืนกรานที่จะช่วยลูเซีย ฉันไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องฆ่าพวกเขาเพื่อหยุดพวกเขา ไม่มีคุกในเมืองหรือ ถึงกับต้องฆ่าพวกเขา มู่เฉินพูดด้วยสีหน้าไร้คำพูด ไม่มี หลังจากหยุดชั่วคราว วิกเตอร์พูดต่อ การฆ่าพวกนั้นเป็นเรื่องช่วยไม่ได้ พวกเขาถูกอาคม โดยใคร เทพผู้ชั่วร้าย หรือตัวตนที่ทรงพลัง การดำรงอยู่ของสิ่งที่อธิบายไม่ได้ สีหน้าของมู่เฉินค่อยๆเปลี่ยนเป็นจริงจัง มีสิ่งมีชีวิตหลากหลายในโลกรุ่งอรุณ เทพ ปีศาจ กอบลิน วิญญาณร้าย ในสิ่งเหล่านี้มีสิ่งมีชีวิตมากมายที่ชำนาญในการสะกดจิตผู้คน หากไม่สามารถอธิบายตัวตนของอีกฝ่ายได้ มันจะมีความหมายเหมือนกับการดำรงอยู่ของสิ่งที่ทรงพลัง และสิ่งเดียวที่ไม่สามารถอธิบายได้คือการดำรงอยู่ระดับเทพ ภารกิจนี้น่าสนใจมากขึ้นเรื่อยๆ มู่เฉินกล่าวด้วยอารมณ์ที่ซับซ้อน วิกเตอร์คอรุ่นคิด ฉันมาเพื่อเตือนให้คุณออกจากเมืองสีสันยามราตรี แผนที่ขุมทรัพย์นี้เป็นของปลอม สมบัติไม่ได้อยู่ในสหภาพหัวขโมย นี่เป็นกับดัก และสมบัติเป็นเพียงเหยื่อล่อ ฉันไม่ไป ฉันต้องทำภารกิจนี้ให้สำเร็จ มู่เฉินกล่าว ฉันเคารพในความปรารถนาของคุณ วิกเตอร์เก็บกริดกลับมา ลุกขึ้นและเดินออกไป เมื่อเขาไปถึงประตู เขาก็หยุดหันกลับมาหามู่เฉิน พูดว่า คุณอยู่ได้ แต่ถ้าคุณถูกอาคมอีกคน ฉันจะฆ่าคุณ คุณจะตัดสินได้อย่างไรว่าฉันถูกอาคม มู่เฉินถามด้วยความสงสัย คุณยังไม่เคยไปที่สหภาพหัวขโมย ถ้าคุณเห็นบุรุษไปรษณีย์ที่ฐานของสหภาพ แสดงว่าคุณถูกอาคม หลังจากพูดจบวิกเตอร์ก็จากไปทันที บุรุษไปรษณีย์หมายความว่าอย่างไร มู่เฉินมองดูเวลาของระบบในขณะที่พูดกับตัวเอง และก็ต้องตกตะลึงเมื่อเห็นว่าวันนี้เป็นวันที่ 6 เขาจำได้ว่าเขาเพิ่งออกมาจากฐานทัพหัวขโมยเมื่อเช้านี้ วันที่ชัดเจนคือวันที่ 9 ทำไมตอนนี้เปลี่ยนไป มันควรจะเป็นวันที่ 9 เขาจำวันนั้นได้ ไม่ วันนี้เป็นวันที่ 6 มู่เฉินออกจากเกมทันที กลับสู่โลกแห่งความเป็นจริง เขาหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาทันที และวันที่ที่แสดงบนโทรศัพท์ก็เป็นวันที่ 6 ด้วย จากนั้นมู่เฉินค่อยรับรู้การดำรงอยู่ที่ไร้คำอธิบายในเมืองสีสันยามราตรี ว่าสิ่งนั้นน่ากลัวเพียงใด สามารถแก้ไขความทรงจำของมู่เฉินอย่างเงียบๆ แม้แต่ความทรงจำที่แตกต่าง 2-3 วันก็ถูกสร้างขึ้นจากอากาศที่เบาบาง โดยมีบุรุษไปรษณีย์เป็นตัวเชื่อม ทันทีที่เห็นบุรุษไปรษณีย์ มันพิสูจน์ได้ว่าความทรงจำของคุณผิดเพี้ยนไป และวันที่กลายเป็นวันที่ 9 นี่คือเหตุผลที่พอลได้รับจดหมายจากภรรยาของเขาในวันที่ 10 ของทุกเดือน นี้แสดงว่าโดนอาคมเข้าไปเต็มๆ เช่นเดียวกับตอนนี้ ย้อนกลับไปในเกม มู่เฉินมาที่หน้าต่างทันเห็นบุรุษไปรษณีย์คนหนึ่งเดินไปที่ตรอกตรงข้ามโรงเตี๊ยม เหมือนกับที่เห็นในฐานของสหภาพหัวขโมย มีเพียงด้านหลังของบุรุษไปรษณีย์ประหลาดเท่านั้นที่สามารถมองเห็นได้ เขารู้ว่าถ้าเขาไล่ตามไป บุรุษไปรษณีย์ประหลาดคนนั้นก็จะหายตัวไปอีก เกี่ยวกับสิ่งที่วิกเตอร์พูดเมื่อครู่ มู่เฉินเลือกที่จะเชื่อ นอกจากนี้ เขายังรู้สึกว่ามีคนจงใจไปเมืองสีสันยามราตรีเพื่อดึงดูดผู้คน และแผนที่ขุมทรัพย์ของราชันตราประทับโลหิตอาจถูกปลอมแปลงโดยบุคคลนั้น แค่ไม่รู้ว่าห้องของประธานสหภาพหัวขโมย และจุด teleport เดียวถูก teleport ไปที่ใด มู่เฉินยืนอยู่ข้างหน้าต่างคอรุ่นคิดเป็นเวลานานแล้วลงไปชั้นล่าง ที่ชั้นล่าง มาแชลและอาจารย์ของเขาโอจิน และชายหนุ่มหน้าตาหล่อเหลาอีกคนหนึ่ง พวกเขาสามคนนั่งที่โต๊ะและกำลังคุยอะไรบางอย่าง มู่เฉินมีดวงตาอย่างรู้ แค่มองดูก็รู้หนุ่มหล่อคนนั้นคือใคร ถูเจียจอมกระล่อน นักต้มตุ๋นระดับ 78 ผู้อาวุโสของสหภาพหัวขโมย และเป็นผู้ฝึกสอนนักต้มตุ๋นของสหภาพหัวขโมย เมื่อเห็นมู่เฉินลงมาชั้นล่าง มาแชนก็รีบแนะนำผู้อาวุโสถูเจีย เพื่อนสนิทของอาจารย์โอจินให้รู้จักกับมู่เฉินอย่างกระตือรือร้น